จากปัญหาการเติบโตของประเทศและการขยายตัวของเมือง ส่งผลให้เกิดการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดปัญหาที่ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจ สังคม และสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรม ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย และไม่ได้มาตรฐาน ฉะนั้น การวางผังเมืองจึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งในการกำหนดทิศทางการพัฒนาของเมืองให้มีประสิทธิภาพ สอดรับนโยบายรัฐ ยุทธศาสตร์ชาติ สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมประเพณี พัฒนาเชิงพื้นที่ของประเทศให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน การพัฒนาเมืองทุกภาคส่วน ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน มีความจำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาและพัฒนาร่วมกันอย่างเป็นระบบ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต บริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และพระราชบัญญัติการผังเมือง พ.ศ. 2562 ในการขับเคลื่อนและปฏิรูปการผังเมืองให้เกิดประโยชน์สูงสุด เชื่อมโยงกันทั้งระบบ ตั้งแต่ระดับประเทศ เชื่อมโยงกับประเทศรอบด้าน และอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ภาค จังหวัด เมือง และชนบท โดยให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน กำหนดให้ประชาชนมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น นโยบาย และแผนผังการพัฒนาด้านต่างๆ อย่างเหมาะสม ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ ทั้งนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองจะไม่หยุดยั้งการพัฒนาองค์กรให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ด้วยศักยภาพความมุ่งมั่นขององค์กร เพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองในอนาคต เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ให้เป็นเมืองน่าอยู่ คู่กับวิถีชีวิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ร้อยแก่นสารสิน เกิดจากการผนึกรวมเป็นหนึ่งของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ประกอบไปด้วย จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อให้สอดคล้องกับศักยภาพการพัฒนาจังหวัด และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้มีศักยภาพ สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และการพัฒนาพื้นที่ชุมชน กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางสู่อนาคต จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกำหนดทิศทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน และมุ่งเน้นเสริมสร้างความร่วมมือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ที่เพียบพร้อมไปด้วยความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ อารยธรรม ประวัติศาสตร์ แหล่งท่องเที่ยว และผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมมากมาย พร้อมแล้วที่จะเผยแพร่และสร้างสัมพันธ์ที่ดีด้านการค้า การลงทุน และเชื่อมโยงเครือข่ายไปยังภูมิภาคทั่วประเทศ เพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียน จากเหตุผลข้างต้น จึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาพื้นที่ชุมชนเมือง กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง เพื่อรองรับการเจริญเติบโตดังกล่าว ด้วยเหตุนี้ รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาพื้นที่ชุมชนเมือง กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง จึงได้มอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมือง ดำเนินการศึกษาความเหมาะสม และออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง
จังหวัดกาฬสินธุ์เมืองฟ้าแดดสงยาง เลิศล้ำวัฒนธรรมผู้ไทย เป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โบราณสถานที่เก่าแก่คู่เมืองกาฬสินธุ์ พระธาตุยาคูเมืองฟ้าแดดสงยาง วัดพุทธนิมิตภูค่าว พุทธสถานภูสิงห์ วัดวังคำ รวมถึงเป็นแหล่งขุดพบซากไดโนเสาร์หลายล้านปี อีกทั้งมีเอกลักษณ์วัฒนธรรมผู้ไทย กลุ่มทอผ้าไหมแพรวา นิยมทอด้วยไหมทั้งผืน มีสีสันลวดลายที่หลากหลาย นับเป็นผ้าที่ได้รับความนิยมสูงในหมู่ผู้นิยมผ้าไทย กำหนดขอบเขตพื้นที่ศึกษา ครอบคลุมพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาพื้นที่ชุมชน และพื้นที่ต่อเนื่องที่อาจได้รับผลกระทบจากการพัฒนาพื้นที่ชุมชนดังกล่าว ที่ผ่านมา กรมโยธาธิการและผังเมือง มุ่งเน้นกระบวนการมีส่วนร่วม โดยจัดให้มีการประชุมหน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน ผู้นำชุมชน และผู้แทนภาคประชาชนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อประชาสัมพันธ์ชี้แจงขอบข่าย และขั้นตอนการดำเนินโครงการ พร้อมเปิดโอกาสให้เสนอข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ที่เป็นประโยชน์ต่อโครงการ ซึ่งถือเป็นการพัฒนาพื้นที่เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง โดยกำหนดบทบาทของจังหวัดกาฬสินธุ์ คือเมืองนวัตกรรมพื้นถิ่น ดินแดนยุคก่อนประวัติศาสตร์ และอารยธรรมทวารวดี จากการศึกษาวางแผนผังแม่บทการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้กำหนดแนวทางการพัฒนาพื้นที่ชุมชนและโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการพัฒนาพื้นที่ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ภายใต้วิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ในการจัดทำแผนแม่บทการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง จังหวัดกาฬสินธุ์ สอดคล้องกับศักยภาพและบริบทของพื้นที่ และสามารถรองรับการขยายตัวของชุมชน ประกอบด้วยพื้นที่พัฒนาโครงการระยะ 20 ปี จำนวน 7 พื้นที่ พื้นที่ที่ 1 ศูนย์กลางรองการค้าการบริการระดับ GMS พื้นที่ที่ 2 พื้นที่อนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรม พื้นที่ที่ 3 แหล่งผลิตผ้าไหมแพรวา พื้นที่ที่ 4 พื้นที่ประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม พื้นที่ที่ 5 ศูนย์กลางการท่องเที่ยววิถีชีวิต พื้นที่ที่ 6 พื้นที่ท่องเที่ยวลำน้ำปาว พื้นที่ที่ 7 ศูนย์กลางกระจายสินค้าเกษตรแปรรูป ตามแนวระเบียงเศรษฐกิจ EWEC ในการคัดเลือกโครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ปรึกษาได้จัดลำดับความสำคัญของโครงการพัฒนาชุมชน และระบบโครงสร้างพื้นฐานในระยะ 20 ปี จำนวน 4 โครงการ โดยครอบคลุมและเหมาะสมตามเกณฑ์พิจารณาในด้านความพร้อมของพื้นที่โครงการ และกรรมสิทธิ์ที่ดิน มาตรการทางกฎระเบียบและกฎหมาย และภารกิจหลักของหน่วยงาน ระยะเร่งด่วนประกอบด้วย 2 โครงการได้แก่ 1. โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ชุมชนบริเวณสวนสาธารณะแก่งดอนกลาง ตั้งอยู่ในเขตตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ มีขนาดพื้นที่ 576 ไร่ พื้นที่ติดกับชุมชนริมแก่งดอนกลาง ชุมชนดอนกลอย และชุมชนหัวโนนโท ขอบเขตในการพัฒนาที่มีศักยภาพในครั้งนี้ ได้แก่ บริเวณถนนทางเข้าฝั่งเรือนจำตลอดจนทางเดินทางวิ่งริมแก่งดอนกลาง และบริเวณสวนสาธารณะริมแก่งดอนกลาง โดยมีการออกแบบป้ายโครงการและซุ้มประตูทางเข้าฝั่งเรือนจำ โดยมีการถอดแบบมาจากโครงกระดูกไดโนเสาร์ วงเวียนไข่ไดโนเสาร์ ลานกิจกรรมริมน้ำสามารถรองรับกิจกรรมที่หลากหลาย ศาลาพักผ่อนพร้อมชุดที่นั่งและลานจอดรถรองรับผู้ใช้งาน ทางเดินทางวิ่ง และทางจักรยาน บริเวณสวนสาธารณะริมแก่งดอนกลาง ลานจอดรถบริเวณด้านหน้าสวนสาธารณะ ป้ายโครงการสวนสาธารณะและไดโนเสาร์ลายผ้าไหมแพรวา ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ อาคารสกายวอล์คแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัด ที่สามารถรองรับกิจกรรมต่างๆของจังหวัดได้ อัฒจันทร์บริเวณอาคารสกายวอล์ค จุดชมวิว เป็นจุดที่สามารถมองวิวแก่งดอนกลางได้รอบด้าน ลานกิจกรรมริมน้ำ ทางเดินริมน้ำคลองฝายมีชีวิต พร้อมสะพานเชื่อมทางเดิน ด้านในอาคารสกายวอล์คมีร้านค้า รวมถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ลานกิจกรรมกลางแจ้ง พร้อมอัฒจันทร์ที่นั่ง เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจอีกแห่งหนึ่งที่สามารถรองรับกิจกรรมได้หลากหลายรูปแบบ 2. โครงการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการท่องเที่ยวสวนสาธารณะหนองทึง ตั้งอยู่ในเขตตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาด ขนาดพื้นที่ประมาณ 538 ไร่ สภาพปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน มีสถาปัตยกรรมพื้นถิ่น เพื่อใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ของชุมชน ขอบเขตในการพัฒนาที่มีศักยภาพในครั้งนี้ บริเวณด้านหน้าของหนองทึง โดยมีการออกแบบดังนี้ ซุ้มประตูทางเข้าโครงการ ป้ายโครงการ อาคารร้านค้าเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยใช้แนวคิดที่ถอดแบบมาจากทุง ที่เป็นอัตลักษณ์วัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ ลานจอดรถยนต์และรถบัส เพื่อรองรับผู้ใช้งานในพื้นที่ และเป็นจุดแวะพักของนักท่องเที่ยว ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสวนสาธารณะหนองทึง ให้สามารถรองรับกิจกรรมการใช้งานที่หลากหลาย วงเวียนแลนด์มาร์ค ลานกิจกรรมกลางแจ้งพร้อมอัฒจันทร์ ลานกิจกรรมอเนกประสงค์เพื่อรองรับการใช้งานและกิจกรรมในอนาคต ระยะกลางประกอบด้วย 2 โครงการ 1. โครงการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์ผ้าไหมแพรวา และการท่องเที่ยวบ้านโพน บริเวณตลาดสดเทศบาลตำบลโพน อำเภอคำม่วง มีขนาดพื้นที่ 5 ไร่ ตั้งอยู่ใจกลางตำบลโพน ใกล้กับศูนย์ศิลปวัฒนธรรมผู้ไทยผ้าไหมแพรวา โดยมีพื้นที่พัฒนาดังนี้ พื้นที่ตลาดสดเทศบาลตำบลโพน ได้ออกแบบซุ้มประตูทางเข้าโครงการ ศาลาริมน้ำ และทางเดินริมน้ำ เพื่อรองรับกิจกรรมการท่องเที่ยว สามารถเป็นพื้นที่พักผ่อนสำหรับประชาชน และนักท่องเที่ยวในปัจจุบัน อาคารร้านค้า เป็นจุดจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นสำหรับบริการนักท่องเที่ยว และมีการออกแบบแลนด์มาร์คโปงลาง และผ้าไหมแพรวา เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ ออกแบบปรับปรุงอาคารเดิมให้มีอัตลักษณ์ เหมาะสมกับพื้นที่ ตอบโจทย์การใช้งานและสามารถรองรับกิจกรรมต่างๆของคนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน เพื่อเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และวิถีชีวิตชาติพันธุ์ บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มีขนาดพื้นที่ประมาณ 24 ไร่ เป็นแหล่งรวมกิจกรรมของประชาชนในเทศบาลตำบลกุดสิม รวมถึงกิจกรรมประจำวันที่คนในพื้นที่ได้ใช้พื้นที่สาธารณะแห่งนี้ โดยมีการออกแบบดังนี้ ซุ้มประตูทางเข้าโครงการ โดยมีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบล้านช้าง และหยิบยืมการออกแบบรูปทรงบางส่วนมาจากวัดวังคำ ออกแบบพื้นที่ลานจอดรถ เพื่อสามารถรองรับและบริการผู้ที่มาใช้งานได้อย่างเหมาะสม มีการออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ และศาลาริมน้ำสำหรับการพักผ่อนของผู้ใช้งาน สามารถรองรับกิจกรรมได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังมีการออกแบบปรับปรุงภูมิทัศน์ในส่วนของสวนราชาภิเษกรัชกาลที่ 10 และเชื่อมโยงกิจกรรมในพื้นที่ด้วยสะพานข้ามคลอง มีการออกแบบอัฒจันทร์กลางแจ้ง ลานกิจกรรมกลางแจ้ง ประติมากรรม รวมถึงที่นั่งพักผ่อนต่างๆ ที่ส่งเสริมกิจกรรมนันทนาการของเมืองได้อย่างหลากหลาย ในส่วนของตัวอาคารเวทีเดิม และลานกิจกรรมเดิม ได้มีการปรับปรุงให้ตอบโจทย์กับการใช้งานของคนในพื้นที่ และมีความสวยงาม อีกทั้งยังได้มีการออกแบบปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์เดิม โดยมีแนวคิดในการใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมแบบล้านช้าง ที่มีความคล้ายคลึงวัดวังคำ ที่เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งในพื้นที่อำเภอเขาวง มีการออกแบบแลนด์มาร์คและศาลาริมน้ำ ที่ได้นำแนวคิดมาจากวัฒนธรรมประเพณีของภูไท เช่นบายศรีในพิธีเหยา น้ำเต้า ที่เป็นสัญลักษณ์การอพยพและตั้งถิ่นฐานของชาวภูไท และใส่แนวคิดที่สื่อถึงการเป็นอำเภอเขาวง ด้วยการออกแบบแลนด์มาร์คที่มีลักษณะเป็นเมล็ดข้าวเหนียวเขาวงอีกด้วย เพื่อให้โครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง จังหวัดกาฬสินธุ์ สามารถดำเนินงานก่อสร้าง บำรุงการรักษา ได้อย่างยั่งยืนนั้น ต้องใช้ทรัพยากรเป็นจำนวนมาก ดังนั้น หน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน และภาคประชาชนในพื้นที่ ในการดำเนินงานก่อสร้าง ยกคุณภาพชีวิตเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนตลอดไป
สร้างสรรค์เมืองให้น่าอยู่ พร้อมมุ่งสู่ไทยแลนด์ 4.0 ไปกับกรมโยธาธิการและผังเมือง กระทรวงมหาดไทย